วันนี้เรากินเป็นข้าวต้มกุ้ยนะคะ มีไข่ออนเซน หมูสับนะคะ แล้วก็มีสลัดนะ ผักบุ้งนะคะ ฝีมือคุณป้านะคะ
เธอจะมาห้อง เจ็บหัว ไม่ถักเหรอ
โรย แล้วก็มาลุ้นกันค่ะว่าไข่ออนเซนของเรามันจะออนเซนหรือเปล่า คน ใช่แล้วอุ้ย อร่อยไหมมินนี่ อร่อยไหมคะ อร่อยไหมมินนี่ อืม ค่ะ อืม หอมอร่อยมาก
อาหารรองท้องเดี๋ยวเราไปกินอีสานต่อ โอเคป่ะ เดี๋ยว